ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ คอปได้เข้ามาในกทม เพื่อมาทำธุระที่ตนตั้งใจ และเป็นการมาครั้งแรกของตน โดยการเข้ามาในครั้งนั้น ตนก็ได้โทรติดต่อหาลุง ที่เป็นอาจารย์สอนนักศึกษา เพื่อขอเข้าไปพักอาศัยอยู่ด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าที่พัก ขอบคุณครับลุง เดี๋ยวผมเข้าไปหา ซึ่งลุงจะอยู่บ้านพักราชการ ที่มหาลัยแห่งหนึ่งแถวๆนั้น และอยู่คนเดียวไม่มีภรรยา จึงได้ให้เขาเข้าไปพักอาศัยอยู่ด้วย โดยการเดินทางวันนั้น เขาก็ได้มาถึงที่หมาย ที่ลุงแดงได้ออกไปรับ เพื่อเข้ามายังบ้านพักที่อยู่ด้านหลัง โดยบ้านพักของลุงแดงนั้น จะเป็นบ้านพักที่มีสองชั้น และมีสภาพที่ดูทรุดโทรม ก็เป็นเรื่องปกติของบ้านพักราชการ โดยการได้มาเจอกัน ทั้งคู่ก็ได้ทักทายปกติ โดยพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆและถามข่าวถึงคนทางบ้าน ว่าสบายดีกันทุกคนหรือไม่ ตามภาษาคนเพิ่งได้มาเจอกัน เออไอ้คอป เอ็งอยู่เฝ้าบ้านให้ข้าพอดี เพราะข้าต้องไปสัมมนาที่ต่างจังหวัด กลับมาก็อีกสองวันนู่น ได้เลยลุง เดี๋ยวผมดูบ้านให้อย่างดี ซึ่งลุงแดงก็ได้พูดคุย ว่าพรุ่งนี้ในช่วงเวลาเช้า ลุงจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด และกลับมาก็อีกสองวัน จึงให้คอปช่วยดูบ้านให้ลุงด้วย โดยช่วงเย็นของวันนั้น ลุงแดงก็เตรียมกับข้าวมากมาย เพื่อมานั่งกินกับหลานของตน ที่นานๆทีจะได้เจอกัน แต่ขณะที่กินอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงจากด้านบน ที่คล้ายกับมีคนเดินอยู่ จึงได้สอบถามลุงด้วยความสงสัย เสียงไม้มันลั่นเฉยๆจึงคล้ายมีคนเดินอยู่ด้านบน ในการขึ้นนอนที่ชั้นบน คอปก็ได้สังเกตไปที่ห้องตรงข้าม ที่ถูกปิดไว้ไม่ได้ใช้งาน และเสียงที่ดังก็มาจากห้องนี้แน่ๆ โดยการนอนในคืนนั้น คอปจะนอนที่ห้องของลุง และนอนอยู่ที่พื้นของห้อง เพราะตนนั้นเกิดความเกรงใจ โดยบรรยากาศในค่ำคืนนั้น ก็เป็นบรรยากาศที่เย็นสบาย ที่ฝนได้ตกลงมายามดึก จนทำให้คอปได้นอนหลับไป เช้าของวันต่อมา ลุงแดงก็ได้เตรียมออกจากบ้าน และพูดคุยกับคอบอีกครั้ง ถึงการฝากบ้านไว้กับคอบในครั้งนี้ แต่การพูดคุยในครั้งนั้น ลุงแดงก็ได้มีข้อห้ามแปลกๆว่าการที่ขึ้นนอนที่ชั้นบน ห้ามเปิดเข้าไปที่ห้องฝั่งตรงข้าม และถ้ามีเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ ห้องนั้นมีอะไรเลยลุง ห้องเก็บของเฉยๆไม่ได้เปิดเข้าไปนานแล้ว ซึ่งเขาก็เกิดความสงสัย ว่าห้องเก็บของธรรมดาแบบนั้น ทำไมถึงห้ามคนเข้าไป ก็คงจะมีของมีค่าแน่ๆ ที่ลุงได้เก็บไว้ในห้อง และไม่อยากให้เราเข้าไปวุ่นวาย ในช่วงสายของวันนั้น เขาก็เตรียมตัวออกไปทำธุระ ที่ตนได้นัดกับลูกค้าเอาไว้ โดยการทำงานวันนั้น เขาก็เดินทางมาเจอลูกค้า เพื่อพูดคุยถึงธุรกิจส่วนตัว ที่เขาได้ทำในขณะนั้น ในช่วงเย็นของวันนั้น หลังจากที่ทำธุระเสร็จเรียบร้อย เขาก็ได้เดินทางกลับบ้านพัก ที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโล โดยบรรยากาศในช่วงเย็นวันนั้น ก็เป็นท้องฟ้าที่มืดครึ้มไปทั่ว ก็คงพายุที่พัดเข้าไทย และคงจะตกในเย็นวันนี้แน่ๆ คอปได้เดินทางมาถึงบ้านพัก ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำพอดี ที่สายลมของพายุตอนนั้น ก็พัดไปมาด้วยความรุนแรง จนต้นไม้ได้เคลื่อนไหวไปมา โดยในช่วงเวลานั้น คอปก็กินข้าวที่อยู่ด้านล่าง ที่ตนเองได้ซื้อเตรียมไว้ และนั่งดูข่าวไปด้วยอย่างเพลิดเพลิน แต่ในขณะที่นั่งอยู่นั้น เสียงปริศนาก็เริ่มดังขึ้น ซึ่งเป็นการดังไม่คล้ายกับครั้งก่อน จนทำให้คอปเกิดความสงสัย คอปได้ขึ้นมาตามเสียง และทำให้รู้ว่าดังมาจากในห้อง ก็ทำให้คอปนึกถึงคำของลุง ที่ห้ามเข้าไปแม้ได้ยินเสียงอะไร แต่ในใจของคอปตอนนั้น คิดว่าถ้าด้านในเกิดเป็นโจร และได้ขโมยของมีค่าลุงไป ตนเองนั้นคงจะซวยเอาแน่ๆ คอปได้เปิดประตูเข้ามา ก็ทำให้เห็นถึงสิ่งของด้านใน นั้นดูน่ากลัวจนต้องขนลุก พอไปในห้องดังกล่าวนั้น ได้มีรูปแต่งงานเก่าๆที่มีของเซ่นไหว้ตั้งอยู่ด้านหน้า และเสียงที่เกิดขึ้นภายในห้อง ก็คือลมพัดเก้าอี้โยกไปมา ที่หน้าต่างได้เปิดไว้หนึ่งบาน ลุงแดงแกบูชาอะไรวะ รูปภาพน่ากลัวชิบหาย หลังจากที่เขาเข้าไปปิดหน้าต่าง ก็ได้ลงมาด้านล่างเช่นเคย โดยความรู้สึกของครอบตอนนั้น ก็มีคำถามมากมายอยู่ในหัว ว่าทำไมลุงแดงถึงสะสมของแบบนี้ ซึ่งดูแล้วช่างน่ากลัวมากๆ โดยกลางดึกของคืนนั้น คอปก็เริ่มรู้สึกแปลกๆที่ภายในบ้านที่ตนอยู่นั้น รู้สึกได้ว่าไม่มีคนอยู่ด้วย แต่เขาพยายามคิดในแง่ดี ว่าตนเพียงแค่คงจะหลอนไป โดยการที่ตนได้อยู่คนเดียว และบรรยากาศก็ชวนหลอนเอามากๆ ในช่วงเวลาต่อมา คอปก็ได้ขึ้นห้องเพื่อเข้านอน ที่ห้องลุงแดงที่อยู่ชั้นสอง และลุงแดงก็ได้อนุญาตให้นอนบนเตียง โดยการเข้านอนในครั้งนั้น ก็เป็นค่ำคืนที่เย็นสบาย ที่เสียงสายฝนได้ดังเข้ามา ทำให้การนอนผ่อนคลายยิ่งขึ้น จนคอปได้หลับลงไปอย่างง่ายดาย แต่เมื่อนอนหลับไปได้สักพัก คอปก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา จากเสียงประตูที่ถูกเปิดออกลมแรงจริงๆว่ะ แต่เมื่อคอปกำลังจะมาปิดประตู ตนก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ห้องตรงข้าม ได้ดังขึ้นมาเหมือนกับเช่นเคย หน้าต่างควรจะเปิดอีกแล้วว่ะ ห้องก็ยิ่งแต่ร้อนๆอยู่ ด้วยภายในห้องที่ดูน่ากลัว จึงทำให้เขาไม่อยากเข้าไป และปล่อยให้ลมพัดเก้าอี้ไปมา แต่ความคิดของครอบอีกทาง เพราะถ้าไม่ไปปิดประตูด้านใน ก็คงได้ยินเสียงเก้าอี้ทั้งคืน คงไม่ได้หลับได้นอนกันแน่ๆ คอบได้ตัดสินใจ เดินไปที่หน้าห้องดังกล่าว โดยท่าทางที่ดูกังวล เมื่อคอบได้เปิดประตูเข้ามา ก็ทำให้ตนนั้นถึงกับงง และเริ่มขนลุกไปทั้งตัว เพราะเก้าอี้ที่โยกอยู่นั้น ไม่มีทางลมที่ผ่านเข้ามา ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะขยับเอง ด้วยความรู้สึกของคอบตอนนั้น เริ่มรู้เหตุผลที่ลุงแดงได้สั่ง ว่าทำไมถึงห้ามเข้ามาในห้องนี้ และสิ่งที่ตนได้เจอต่อมา คือบริเวณเก้าอี้ที่โยกอยู่นั้น ได้มีร่างร่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้น โดยใบหน้าท่าทางที่ดูน่ากลัว คอปได้รีบลงมาด้านล่าง ก็ต้องมาอยู่ดูที่พักของบันได โดยอาการที่ตกใจกับอะไรสักอย่าง เพราะสิ่งที่คอปได้เจอตรงหน้า คือร่างผู้หญิงสวมชุดเจ้าสาว ได้อยู่ด้านล่างอย่างน่าหวาดกลัว เช้าของวันต่อมา ลุงแดงได้กลับมาก่อนกำหนด และได้มาเจอคอปที่นอนสลบอยู่ เมื่อคอปได้สติขึ้นมา จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอ ให้กับลุงแดงนั้นได้รับฟัง ข้าบอกเอ็งแล้ว ว่าห้ามเปิดเข้าไปเด็ดขาด ซึ่งลุงแดงก็ได้เล่าประวัติ ที่เป็นตำนานของบ้านแห่งนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นบ้านของครูหนุ่มสาว ที่ได้มาพักด้วยกันที่นี่ และมีกำหนดที่จะแต่งงานกัน แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พอทั้งคู่ได้ประสบอุบัติเหตุ จนทำให้เสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่ และครูทุกคนที่มาอยู่บ้านหลังนี้ ก็มักจะเจอกับครูทั้งสอง ได้ปรากฏตัวอยู่เป็นประจำ และเหตุผลที่วางรูปในห้อง ก็เพราะต้องการให้ทั้งคู่ได้อยู่ โดยไม่ต้องออกมาให้ใครได้เจอ และสิ่งที่คอปได้เจอในครั้งนี้ ก็คงไม่พอใจที่คอปเข้าไป จนเกิดเรื่องราวสุดหลอนที่จำไม่ลืม